สวัสดีครับ ผมชัยพร ทรัพย์รุ่งรันนักกายภาพบำบัดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการธาราบำบัดในผู้ป่วยปวดเข่าเรื้อรังนะครับ อาการปวดเข่าเรื้อรังนั้นเป็นสาเหตุหนึ่งของผู้ป่วยที่มาพบแพทย์เป็นส่วนใหญ่ โดยมีอาการปวดที่ด้านหน้าของเข่า ด้านในหรือด้านนอก รวมไปถึงอาการปวดจากข้อกระดูกอักเสบ ตัวกระดูกอักเสบเรื้อรัง หรือแม้กระทั่งอาการปวดจากการเสื่อมของร่างกาย ซึ่งเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุและปัจจัยที่ต่างกัน เกิดจากกล้ามเนื้ออักเสบที่เกิดจากการใช้งาน เกิดจากการอักเสบของข้อต่อ หรือกระดูกอ่อนของข้อต่อ หรือเกิดจากภาวะของน้ำหนักตัวที่มากเกินไป นอกจากนี้อาจเกิดจากปัจจัยอื่นหรือสภาวะโรคต่างๆ หรือกลุ่มโรคเรื้อรังได้แก่โรคอ้วน โรคเบาหวาน หรือกลุ่มโรคหลอดเลือด เป็นต้น หากปล่อยไว้ไม่ได้รับการรักษาที่ถูกวิธีอาจนำไปสู่ภาวะที่ปวดมากขึ้น จนนำไปสู่ภาวะข้อเข่าเรื้อรังได้ครับ การออกกำลังกายสำหรับผู้มีอาการปวดเข่าเรื้อรังนั้น จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการซักประวัติและตรวจประเมินร่างกายอย่างถูกต้องเหมาะสม ตลอดจนเข้าใจกลไกการเคลื่อนไหวของเข่าที่ผิดปกติ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอาการปวดเข่าเรื้อรัง ได้อย่างถูกต้องจนนำไปสู่แนวทางการรักษาที่ถูกวิธี ดังนั้นแนวทางการรักษาผู้มีอาการปวดเข่าเรื้อรังนั้น จะต้องได้รับการตรวจประเมินจากแพทย์และส่งต่อมายังนักกายภาพบำบัดเพื่อการวางแผนแนวทางการรักษาและการออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องเหมาะสมครับ
ธาราบำบัดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีอาการปวดเข่าเรื้อรัง เหมาะสำหรับผู้ที่มีการอักเสบของข้อต่อ หรือผู้ที่ไม่สามารถออกกำลังกายบนบกได้เนื่องจากมีอาการปวดในขณะเคลื่อนไหว โดยคุณสมบัติของน้ำ ทั้งความหนืดและแรงพยุงของน้ำ จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างนุ่มนวล ลดแรงกระทำของข้อต่อส่วนต่างๆในขณะเคลื่อนไหว และแรงต้านของน้ำจะสัมพันธ์กับความเร็วในการเคลื่อนไหว ฉะนั้นผู้ป่วยจึงสามารถออกกำลังได้ตามระดับความเหมาะสมของร่างกายตัวเองค่ะ ประโยชน์จากการทำธาราบำบัดในผู้ที่มีปัญหาปวดเข่าเรื้อรัง การทำธาราบำบัดในผู้ที่มีปัญหาปวดเข่าเรื้อรัง จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขน ขา และแกนกลางลำตัว ช่วยเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวข้อต่อส่วนต่างๆ ช่วยเพิ่มความสามารถในการทรงตัว และช่วยเพิ่มความมั่นคงของกล้ามเนื้อรอบข้อสะโพก ข้อเข่า และข้อเท้าค่ะสำหรับข้อห้ามและข้อควรระวังในการฝึกธาราบำบัดสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดเข่าเรื้อรังนะคะ ข้อห้ามในการฝึกคือกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจที่เข้ารับการรักษาและอาการยังไม่คงที่ กลุ่มผู้ป่วยที่มีแผลเปิดหรือแผลเกิดใหม่ กลุ่มผู้ป่วยจิตเวชที่ยังไม่ได้รับการรักษาจนอาการคงที่ กลุ่มผู้ป่วยโรคลมชัก กลุ่มผู้ป่วยที่ไม่สามารถควบคุมการปัสสาวะและขับถ่ายได้ ผู้ป่วยที่มีไข้สูงผู้ที่แพ้สารคลอรีน และผู้ที่ยังมีอาการปวดเข่ามากกว่า 6 คะแนนขึ้นไปค่ะสำหรับข้อควรระวังนะคะ คือผู้ที่มีอาการกลัวน้ำ ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง ได้แก่ความดันเบาหวาน โรคไต กลุ่มผู้ที่มีปัญหาโรคปอดเรื้อรัง กลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจที่ได้รับการรักษาแล้ว แต่สุขภาพร่างกายยังไม่แข็งแรงค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดเข่าเรื้อรัง แต่ไม่มีข้อห้ามและข้อควรระวังในการฝึกก็สามารถฝึกธาราบำบัดสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเข่าเรื้อรังตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ โดยโปรแกรมการฝึกจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 การสร้างความเคยชิน และลดความกลัวของผู้ฝึกในน้ำ จะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที ส่วนที่ 2 การอบอุ่นร่างกายก่อนฝึก และการผ่อนคลายหลังฝึก จะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที และส่วนของการออกกำลัง จะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีเช่นกันค่ะโดยทั่วไปเราจะใช้เวลาในการออกกำลังประมาณ 45 นาทีนะคะ สำหรับผู้ที่เพิ่งฝึกอาจจะเริ่มต้นที่เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ การสร้างความเคยชินและลดความกลัวของผู้ฝึกในน้ำ เราจะให้ผู้ป่วยเดินในน้ำ เดินเป็นเส้นตรง เดินแบบผ่อนคลาย เดินหลายๆรอบ หรืออาจจะกำหนดไว้ประมาณ 10 รอบ หรือว่า 10 นาทีนะคะเมื่อเริ่มคุ้นเคยกับการเดินในน้ำ เราก็มาเริ่มอบอุ่นร่างกายก่อนฝึกกันค่ะ โดยในท่าอบอุ่นร่างกายก่อนฝึกนี้ เราจะใช้สำหรับการผ่อนคลายหลังฝึกด้วยนะคะ ท่าที่ 1 กางแขนหุบแขนข้างลำตัว ค่อยๆกางแขนออกทางด้านข้างลำตัวจนถึงระดับหัวไหล่ แล้วค่อยๆหุบแขนลงข้างลำตัว ทำซ้ำ 5-10 ครั้งค่ะ ท่าที่ 2ยกแขนไปด้านหน้าและหุบเข้าหาลำตัว ค่อยๆยกแขนขึ้นทางด้านหน้า ให้สูงเท่าระดับหัวไหล่ แล้วค่อยๆลดแขนลงข้างลำตัวค่ะ ทำซ้ำ 5-10 ครั้งนะคะ ท่าที่ 3 ยืนย่ำเท้าอยู่กับที่ ทำซ้ายขวาสลับกันไป ทำซ้ำประมาณ 10 รอบค่ะสำหรับใครที่ทรงตัวได้ดี ก็สามารถยกเข่าให้สูงขึ้นได้นะคะ ท่าที่ 4 ยืนเตะขาตรงไปทางด้านหน้า ซ้าย ขวา เราจะยืนเตะขาตรงไปทางด้านหน้า แล้วลดขากลับมาในท่ายืน ทำทีละข้าง ข้างละ 5-10 ครั้งนะคะ และท่าสุดท้าย ยืนกางขาออกทางด้านข้าง โดยจะยืนกางขาออกทางด้านข้าง แล้วค่อยๆลดขาลงกลับมาในท่ายืน ทำทีละข้าง ข้างละ 5-10 ครั้งค่ะ และเมื่อเราอบอุ่นร่างกายจนร่างกายพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปออกกำลังกันค่ะ เริ่มจากยืนตัวตรง กางขาเท่ากับหัวไหล่ ย่อเข่าลงเล็กน้อยให้ระดับน้ำสูงเท่ากับหัวไหล่ จากนั้นยกแขนทั้งสองข้างเหยียดตรงไปทางด้านหน้า ฝ่ามือและนิ้วเหยียดตรง นิ้วชิดกัน ยกแขนให้ขนานกับผิวน้ำ จากนั้นค่อยๆลดแขนทั้งสองข้างลงเข้าหาลำตัว ลักษณะเหมือนใช้แขนกดน้ำ ทำซ้ำทั้งหมด 20 ครั้ง ท่าที่ 2 ยกแขนขึ้นขนานผิวน้ำเหมือนกับในท่าแรก แต่ลดแขนลงสลับข้างซ้ายขวากัน ทำสลับซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้ง ทำซ้ำทั้งหมด 20 ครั้ง ท่าที่ 3 ยืนตัวตรงกางขาเท่ากับหัวไหล่ ย่อเข่าลงเล็กน้อยให้ระดับน้ำสูงเท่ากับหัวไหล่ จากนั้นกางแขนทั้งสองข้างออกทางด้านข้างลำตัว ฝ่ามือและนิ้วเหยียดตรง ออกแรงที่แขนและฝ่ามือกดน้ำ ค่อยๆลดแขนลงเข้าหาลำตัว จากนั้นกางแขนออกกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำทั้งหมด 20 ครั้ง ท่าที่ 4 เริ่มจากการยืนเหยียดแขนไปข้างหน้าสูงเท่าระดับหัวไหล่นะคะ จากนั้นค่อยๆบิดลำตัวไปทางด้านซ้ายและขวา ทำช้าๆ ทั้งหมด 10 รอบ ต่อไปก็จะเป็นการฝึกเดินในน้ำนะคะ โดยเราจะเดินไปทางด้านหน้า เดินไปทางด้านข้าง แล้วก็เดินถอยหลังค่ะ โดยการเดินในแต่ละท่านั้น เราจะใช้เวลาเดินประมาณท่าละ 5 นาทีค่ะ และเมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมทำท่าผ่อนคลายหลังการออกกำลังก่อนที่จะขึ้นสระน้ำนะคะ หากมีข้อสงสัย หรือต้องการรับคำปรึกษาเกี่ยวกับการทำธาราบำบัดในผู้ที่มีปัญหาปวดเข่าเรื้อรัง สามารถปรึกษาแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู และนักกายภาพบำบัดได้ค่ะ